สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเอ็ดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะสรุปหวยลาวรวมเซียนนะคะชุดคัดมาเน้นๆนะคะงวดที่ผ่านมา เด่น6รอง4นะคะ เข้าเต็มๆนะคะเราก็มาลุ้นกันต่องวด วันที่19นะคะ สวัสดีค่ะนะคะผู้ชม สรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้าย รวมเซียนนะคะคัดมาเน้นๆนะคะของเซียนงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมานะคะผู้ชมเอาบอกผิดบอกถือบอกไทยก็ได้ ขอโทษขออภัยนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเอ็ดบินกะ สรุปเด่นวิ่ง6รอง4นะคะผู้ชมเขาตะเลขดิน นะคะ มาดูของเซียนนะคะมีเซียน งวดนี้นะคะเลขที่มาชนกันอยู่ที่เลข3นะคะ อันนี้เป็น สูตรหวยลาวเด่น3กับ7นะคะแอดมินก็จะคัดเอาตัวเด่นๆมี2 7 2 4 3 7นะคะ อันนี้เป็นสูตรหวยลาวแล้วก็ของเซียนใบนะคะของเซียนใบเด่น5รอง เด่น5รอง9นะคะ ชุด4ตัว59 7 3 7นะคะ59นี่เป็นของเซียนใบนะคะ ของเซียนใบแล้วก็มาเบิ่งของพ่อเฮงนะคะจะเอา สรุปโค้งสุดท้ายร่วมเซียนนะคะคัดออกมาเน้นๆของพ่อเฮงนะคะของพ่อเฮงเด่น5กับ2นะคะ งวดนี้ของพ่อเฮงเด่น5กับ2ของเซียนใหม่เด่น3กับ2อ้าวเลขมาชนกันที่2 2นะคะ ของพ่อเฮงนะคะ5กับ2นะคะแอดมินก็จะคัดเป็นที่ เด่นวิ่งนะคะเด่นวิ่ง3รอง2 35นะคะ37 39 กัน38และ24นะคะอันนี้เป็นตัวกัน เบิ้ลนะคะ33นี่เป็นตัวเด่นนะคะที่วงกลมนะคะ เลข37นี้ส้นกันกับทุกเซียนนะคะ นี่เป็นชุด3ตัวนะคะ ทบทวนตัวเลขสรุปหวยลาวรวมเซียน นะคะที่มาชนกันนะคะเด่นวิ่ง3รอง2ก็อย่าลืม32น้ำเด้อนะคะคุณผู้ชม ครึ่งวันที่ผ่านมาเอวินเด่น6รอง4นะคะแม่ บริเอา32นะคะ35 37 39 25 27 29นะคะและ32นะคะนี่เป็น32กัน38 24นะคะเบิ้ล33และ22 325 322 537นะคะ นี่เป็นชุด3ตัวนะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่าน นะคะเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมชื่นชอบของเซียนไหนนะคะก็ตามของเซียนแต่ว่าเลขมาชนกันวันนี้มี37นะท่านผู้ชม27นี่27อีกตัวหนึ่งนะคะ37 27นะคะเป็นเลขที่ชนกันนะคะตัวกัน38 38เลขออก วันศุกร์นะคะแล้วก็เบิ้ล22ที่เป็นตัวเด่นๆเน้นๆนะคะ22ส้นกันเกือบทุกเซียนนะคะตัวนี้22นะคะ22นะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆกันนะคะแล้วก็พิจารณานะคะคัดกรองเบิ่งซอยกันก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชมมักกะจังเอานะคะขัดตากะพานนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ